โอ๊ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
เออมีมาแปดปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมาไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆ
อืมค่ะ คือมัน คะ
ไปที่โรงพยาบาลไปคลินิกหมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหมอไป สามสี่ รอบ
ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่าลองผ่าดูไหม
อ๋อ ค่ะ
อา
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ
ผ่า
ตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย?
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอให้หนูให้หนูหากินยาอีกก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงิน
ค่ะ
สามสี่ หมื่น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริงๆหลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่ป้าน่ะไม่มีเงินแม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
ค่ะ อืมค่ะ คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบมันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะ
เออซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยลุกง่ายเดินง่าย
ๆสอง ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้น
ใช่
เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะ
ก็นี่ไงก็
ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
เออ